สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะพาไปดูทางยูฟ่ากันหน่อยนะครับยูฟ่าดลพรสินโพครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรานะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยยูฟ่าก็อยู่ร่วมทีมสโมสรกับทางอารันมาเร่ยามากาตะนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังแข่งอยู่ที่ประเทศไทยเรานะครับ ร่วมแข่งในศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเล็กประชาชนกอนะครับชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในปีนี้นะครับ ซึ่งอารันมาเร่ก็ถูกเอ่อเรียนเชิญมาแข่งด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็สามารถเอาชนะทางสุพรีมไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ แล้วก็เข้าไปชิงกับทาง พี เอ ศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็เป็นทีมที่มีทีมชาติของวอลเลย์บอลไทยเพียบเลยทีเดียวนะครับสำหรับ พี เอ ศรีสะเกษก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าใครจะคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองครับ โดยอารันมาเร่ก็มีทางยูฟ่าแล้วก็ไก่วิมลรัตน์ร่วมทีมด้วยนะครับสำหรับในการแข่งขันครั้งนี้ครับ แต่ว่ายังมีเพียวอัชราพรด้วย แต่ว่ายังไม่ได้เข้าร่วมทีมนะครับ ตอนนี้ก็เพียวเนี่ยเหมือนว่าจะยังไม่ได้แบบเข้าสัญญานะครับ ตอนนี้ก็คือยังเล่นกับ พี เอ ศรีสะเกษครับ แน่นอนว่าหลังจากที่จบรายการนี้เนี่ยเพียวก็น่าจะเข้าไปสมทบกับทางทีมอารันมาเร่อย่างแน่นอนครับ นี่ครับเป็นโมเมนต์ก่อนเกมครับ น่ารักมากก็คือโค้ชคนนี้นะครับเป็นโค้ชทีมอารันมาเร่ครับ ชื่อว่าจือโทมุนะครับกีตาฮาระครับ ซึ่งก็เป็นโค้ชหลักของอารันมาเร่ในลีกสโมสรครับ ก็ดูนี่เลยครับ น่ารักมากครับยูฟ่าก็ต้องบอกเลยว่ายูฟ่าเนี่ยน่าเอ็นดูมากๆเลยครับ ตัวก็ต้องซ้อมนะครับ ซ้อมกับเพื่อนครับ ส่วนโค้ชก็พยายามมาติวครับดูครับ โหยูฟ่าก็ฟังไปแล้วก็เล่นไปครับ จนโค้ชเนี่ยก็ต้องหนีออกไปเลยครับยูฟ่าก็คือต้องไปตามโค้ชเลยนะครับ กลัวโค้ชงอนนะครับสุดยอดดูเลยครับน่าจะเป็นตามนี้เลย น่ารักมากเลยครับ ต้องบอกว่าน่าเอ็นดูมากๆเลยยูฟ่าเนี่ยก็อยู่กับอารันมาเร่มาสองฤดูกาลแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ครับ ปีที่แล้วเนี่ยในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นก็จบรองบ๊วยนะครับ คือจบอันดับที่ สิบสาม นะครับ จากทั้งหมด สิบสี่ ทีมครับ ซึ่งปีที่แล้วอันดับที่ สิบสี่ สุดท้ายก็คือทางกุมมานะครับอารันมาเร่ได้อันดับที่ สิบสาม เนาะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ยังไงเราก็ฝากรอเชียร์อารันมาเร่ด้วยนะครับในลีกสโมสรญี่ปุ่นในปีนี้ครับ เพราะว่ามีนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยไปร่วมถึง สาม คนเลยทีเดียวนะครับ คือยูฟ่าไก่แล้วก็เพียวครับ แน่นอนว่าแน่นอนว่าต้องมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับ ทางอารันมาเร่นี่คือต่างชาติที่มามีแค่จากไทยเราเท่านั้นนะครับ ไม่มีจากประเทศอื่นเลยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็อย่าลืมนะครับรอเชียร์ทางอารันมาเร่กันด้วยครับ จะเจอกับ พี เอ ศรีสะเกษนะครับในรอบชิงชนะเลิศในการแข่งถ้วยกอเนาะจะเป็นตามนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ